นิทานเรื่องน้องน้ำฝนกลัววันจันทร์
กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวน้อยชื่อว่าน้องน้ำฝน เธอเป็นเด็กน่ารักขี้เล่นและมีรอยยิ้มสดใส แต่รู้ไหม มีอยู่สิ่งหนึ่งที่น้องน้ำฝนไม่ชอบเลย นั่นก็คือ วันจันทร์
วันจันทร์อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากให้ถึงวันจันทร์เลย
น้ำฝนจ๊ะ ทำไมลูกทำหน้าแบบนั้นล่ะ เป็นอะไรหรอ
หนูไม่อยากให้ถึงวันจันทร์เลยค่ะ จะทำยังไงดีคะแม่
วันจันทร์ไม่ได้น่ากลัวเลยลูก มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ
งั้นหนูจะลองไม่กลัววันจันทร์ดูสักวันค่ะ
เก่งมากจ้าลูก
เช้าวันจันทร์ น้ำฝนตื่นแต่เช้า กินข้าว ยิ้มกว้าง และเดินไปโรงเรียนอย่างมั่นใจ น้ำฝนรีบกลับบ้านพร้อมรอยยิ้มไปหาคุณแม่
แม่จ๋า
ว่าไงจ๊ะน้ำฝน
วันนี้หนูได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยแม่ เพื่อนๆน่ารักกับหนูมาก
ดีแล้วจ้ะลูก จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง สนุกมากใช่ไหมล่ะ
ค่ะแม่ หนูขอขึ้นห้องก่อนนะคะ หนูจะไปจัดกระเป๋าไปเรียนพรุ่งนี้ค่ะ
จ้าลูก
หลังจากวันนั้นน้องน้ำฝนก็ไม่เคยกลัววันจันทร์อีกเลย